ฝีมือนะท่านผู้ชม นี่ รื้อตะกร้าออกมาของเล่นเนี่ยเต็มเลย เต็ม แล้วก็มายืนหวนหวยป้าเขายังไม่มาหรอก ไปนอนเข้าที่ก่อน เดี๋ยวเขาก็มาเองอ่ะ งานเขายังไม่เสร็จ มานอน นี่ก็แบบกระวนกระวายแบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มานอนเร็วๆเข้าที่ มานอนกับแม่ฮะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา หาอะไรอีก นอนได้แล้วฉี่ก็ฉี่แล้ว เข้าที่เลยไป มันยืนจังก้าอีก เออ นั่นแหละ เอาไปเล่นตรงไหนก็ไปเลย ไปเล่นนะ เรียกนะ เรียกนะเออ เออ อืม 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 ประชดประชัน อืม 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 ระวังหัวโขกตู้อ่ะเออ ให้มันขาดอีกตรงนั้นน่ะ ขาดตรงหัวนอนไปแล้วให้ขาดปลายตีนอีก เออ ให้มันขาดไปเลย อืม อืม เออ เออ ร้ายกาจนะ ร้ายกาจนะเราอ่ะ เออ นอนได้แล้วนะ เข้าใจเปล่า หมดเวลาวันเนี้ย เข้าใจป่ะ นอนได้ละ อย่ากระวนกระวายนะ รู้ไหม วันนี้ดีดมาก วันนี้ป่วนหนักมาก เข้าใจป่ะเราอ่ะ ฮะ ฮะ